แต่ที่ยังไวกว่าครับ ให้เพื่อนได้ Kittiphong Buathong ไปเตะเลยครับลูกนี้ฟาวล์
Kittiphong Buathong นะครับไปทำฟาวล์นะครับ สุภชัยผู้ทอง โอ้ บอล ลำพูนนี่ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า ร้อนแรงจริงนะครับโอ้จังหวะนี้ครับไม่โดนบอลเลยครับโดนนักแข้งอย่างเดียวเลยครับ นักแข้งของ
ค่อยๆขึ้นมาแหละครับฝากไป Kittiphong Buathong กิติพงษ์ให้กับมองละวิน แหวกมาตรงกลางถือว่าทำได้ดีแล้วครับ ในวันนี้เราจะเบิ้ลไปแต่ยังมีตัวที่2อย่างอัครพงษ์เข้ามาแล้วปาดโอ้โหติดครับ แต่น่าจะเป็นปลายทางธวัชชัยแล้วเปิดขึ้นไม่ได้ครับ ได้บุกต่อครับได้ครับ เราให้ตัวเติมมาอย่าง Kittiphong Buathong กิติพงษ์ ครับคาเลสครูส กิติพงษ์เหมือนจะกึ่งยิงกึ่งเปิดสุดท้ายน่าจะยิงเลยครับไม่ตรงกรอบ
ยิงเลยครับเนี่ยโหนานๆขึ้นมาทีครับขอซะหน่อย แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ห่างเยอะครับ
ระนองต้องแก้เกมแล้วครับ โดนนำไป2ประตูแบบนี้ เปิดยาวขึ้นมาของกิติพงษ์ครับ จริงๆจะเปิดบอลยาวขึ้นมา Kittiphong Buathong เก็บได้ครับตัดจังหวะนี้ก่อน
โอ้ผ่านยากเลยนะครับ วัฒชัยกิติพงศ์นี้ก็ถือว่า วันนี้ก็ แข็งเลยนะครับทางด้านขวา
เฟนนี่ถือว่าทำได้ดีครับ อาทิตย์ กิติพงษ์แทงต่อให้มองละวิน มองแล้วเปิดบอลข้าม จังหวะนี้ก็ยังโดนดักแหละครับ Kittiphong Buathong ครับดักได้ดีแล้วก็ได้ทุ่มด้วย
ของจอห์นยังจับบอลไม่ดีด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้มันล้นออกไปนะครับ
ลูกทุ่มครับของ ลำพูนวอริรัชนนท์เก็บมากระชากขึ้นมา อ่องจอในเปิดมาไม่ถึงเลียวเนลแฟรงค์ครับโดนสกัดออกไปครับโดนกิติพงศ์
โหหัวตุมเดียวเลยครับขาดไปเลยครับ
นั่นแหละครับ ลุยต่อ
ครับเป็นจังหวะของอัครพงศ์นะครับที่เก็บตกจากแถว2 โอ้โหยิงเข้าไป
ครับ แล้วสปีดมาของอ่องจอนายเนี่ยได้ทุ่มด้วยนะครับ
โอ้โห
ปะทะกับกิตติพงศ์ไป
กิติพงศ์กับอ่องจอนายนี่เจอกันบ่อยครับ แต่ มีมิติมากขึ้นครับ นะครับ
21 ปีนะครับอัครเดช
เนี่ยครับจังหวะที่ กิติพงศ์ไป เบียดกับอ่องจอนายนะครับ
ณัชนนท์ โยนขึ้นไป คุณศักดิ์จากผาครับเก็บได้ คุณศักดิ์โดนสกัดนิดนึงครับ สุดท้ายบอลออกไปคือหลังกลับไป ตอนนี้เลือกเซตบอลกันครับอัครพงศ์ ระนองก็บีบเต็มที่เลยเหมือนกันครับ เตะเคลียร์ไป Kittiphong Buathong ครับมาเข้าทางเจฟเฟรนให้อาทิตย์สุนทร แล้วไหลต่อ ไหลออกขวาไปแล้วเปิดเข้ามา พักอก แต่สวนขึ้นมาเรียกฟาวได้ครับ
เป็น
Kittiphong Buathong ครับไปทำฟาว
ก่อนเนี่ยครับ Kittiphong Buathong ก็จะเจอกับอัครเดชเนี่ยนะครับ ธีรชัยครับเอาแล้วครับหลุดแล้วมันก็โอ้โห
เดช โอ้โห รีบไปหน่อยเลยครับซารินฮยียอเลาะนะครับ
โอ้โห ลงไปนี่แม่ทำไมมาลงครึ่งหลัง โอ้ซัดเลยครับจังหวะมันไม่ได้ครับเนี่ยครับกิติพงศ์ก็เบียดไว้แล้วนะครับปล่อยจังหวะมีจังหวะนี้ต้องยิงก่อนแล้วครับ
ลำพูนเซตเกมต่อครับ คืนกลับไป ให้ช่องนี้มา พยายามจะลุยขึ้นมาฝากมาตรงกลางครับ นี่ครับไปลำพูนวอริเออร์ครับเก็บ3คะแนนครับ